รำคาญผมบ่นให้บังคับให้เข็นนะ
ทำไมไม่ใส่หน้ากาก
ก็เดี๋ยวใส่ก็ได้
ติดไว้กับกระเป๋าอ่ะ
อยู่นี่เยอะแยะ
ต้องใส่หน่อย
ฝนเห็นมาดูท้องฟ้าเดี๋ยวจะตกแล้วเนี่ย
อ๋อ
แล้วหมาไม่ลงมาเข็น แล้ว พอฝนตกก็บอกให้กลับบ้าน แต่เช้ามาแล้วก็ไม่ได้เข็นไม่ได้ออกกำลังกาย แล้วหาผมบ่น <coughs> เนี่ยมันมืดๆอย่างเงี้ยดูดิท้องฟ้า ถ้ารู้สึกเมื่อยแล้วก็หยุดนั่งก็ได้ ไม่ต้องเดินยาวๆ เมื่อยก็นั่ง สลับไปสลับมาบ่อยๆมันก็แข็งแรงอย่างเงี้ย บึงน้ำนะฮะสวนหลวงร9ครับ
งาดำไหม
โอ้ยขอบคุณหลายๆครับพี่เนี่ยอุตส่าห์มีน้ำใจเอางาดำมาให้กินอีก
ไม่รู้จักกันนะบอก
ไม่รู้จัก แต่เขาว่า ซื้องาดำมาเนี่ยนะเป็นถุงเนี่ยนะ เขาก็เห็นว่าคนแก่ ก็บำรุงหน่อยฝาก ไงก็จำหน้าเขาไม่ได้มองหน้าเพิ่งเห็นเนี่ย ไม่คุ้นเท่าไหร่ ไม่คุ้นหน้า
ใช่
แต่เขาก็ซื้อมาหลายถุงเลยงาดำเนี่ย
ใช่เขาซื้ออะไร
คงเอามาแจกคนนู้นคนนี้อ่ะ อันนี้เขาเรียกดอกอะไรวะเนี่ยเดี๋ยว นี่เรียกดอกอะไรเนี่ย
ไม่รู้
เนี่ย
เดี๋ยวฉันนั่งตรงนี้เองถ่ายไว้ได้
ได้
อืม
พร้อมเมื่อไหร่บอก
พร้อมแล้ว
1 2 3เรียบร้อย ถ่ายแล้ว ชูนิ้วกันนะยกแขนสูงหน่อยเลยสองข้าง นะออกกำลังกายไปเลย ไหนๆนั่งก็ออกกำลังออกยกไปยกมา
ไม่เอาเดี๋ยวมีตัวมดขึ้น
กลัวมดอีก
แล้วท่านปฏิบัติทั้งตัวเขาด้วย
คนนี้สูงจริงๆ สูงเท่าไหร่เนี่ย178โอ้โห ฝรั่งนี่ พอฝรั่งแล้ว
สวยดี ถ้าประกวดต้องคนสูงละ
อืม อืมก็ ถ้าอย่างนี้ก็เลยประกวด
เพราะคนเตี้ยเขาไม่เอา
สูงกว่าผมตั้ง10 เซนน่ะ เอ้ยเกือบ10 เซน
อย่าไปบอกโอ้โหในสิ่ง
ฮะ
เนี่ยโอ้โหอิสมา
อ่า ฮะ
เองอะไปโอ้โหอย่างเงี้ย
อ่า ทำไมโอ้โหไม่ได้ก็บอกโอ้โหสูงจังสูงเท่าไหร่เนี่ยเขาก็ตอบมาเนี่ย
บอกเขานางงามโอ้โห
นางงาม <laughs> นางงาม
<laughs> เนี่ยนางงามนะเนี่ย
นี่นางงามนะเนี่ยอ๋อต้องมีวิธีพูดเหรอ
ใช่โอ้โห สูงจัง
โอ้โหสูงจังนี่ไม่ได้
เขาเขินเนี่ยบางทีเขินนะ เป็นคนสูง
โอ้ย คนเรามันหลบเลี่ยงไม่ได้แล้วสูงเตี้ยเนี่ย หลังตรงบ้างโค้งบ้างมันก็จะช่วยหายเมื่อย เหยียบพนักก็ได้นะพนักข้างล่างอ่ะก้ม ก้มเยอะๆก็ได้ นี่เว้ยคุณแม่ศรีสุขเข็นไปออกกำลังกายไป ตะในท่าต่างๆโยกเข่า ยกขาโน้นบ้างเนี่ย ยกขึ้นลง10 ที ไม่ต้องยืดยกขึ้นลงอ่ะ10 ที
โอ้ยไม่รู้หรอก
เนี่ยยกเงี้ย
ไม่เอา ทำอย่างนี้ก่อน ยังไม่ทันไรเลย โอ้ยเจ็บไม่เอาละ ไปละ
ออกกำลังกายเหนื่อยทุกคน ถามคนในนี้ได้ไม่มีใครไม่เหนื่อย
เอ๊ะฝนจะตกว่ะ
ใช่
เม็ดนิดนิด
ยังไม่ตกยังไม่มีเม็ดนิดเม็ดเล็กๆหรอก
เฮ้ยสวัสดีค่ะ
หวัดดีสิริออน
ไม่เจอกันนานนะ สวย นี่ สีผมเหมือนกัน
สีผมเหมือนยังเขาบอก
สีเลย
ถ่ายคู่กันหน่อยวะ
เราสีผมเดินนะ
หนึ่งสองสามเรียบร้อย
เออ เป็นไง เมื่อกี้อุตส่าห์โทรหาพี่ปอง
โทรมา
ว่ามากันหรือเปล่า
อ่ะให้ยา
อ๋อยาอมหาไป
ดี
ยาปลุกเซ็ก
ไม่ใช่ปลุกแค่
ปลุกไม่ตื่นแล้วมั้ง
ยาทำให้แก้หวัดได้แก้อะไรได้แก้เออเรื่องอมสิ
เออแก้หวัด อืม
อมได้เป็นลูกอมอย่าอม
แล้วแบบเคยซื้อมากินแล้วเหรอสิริออน
นะเป็นคนไม่ค่อยกินยาเท่าไหร่
อมเฮ้ มาอมให้จะจบ
อมก็อม เดี๋ยวอมเดี๋ยวเกิดเซ็กขึ้นนะ
ไม่แช่
เดี๋ยววิ่งไล่ปั้มคน
<laughs>
อะไร
อ้ำ
ห้าม
อ้ำ
ฮะ ทำไมจู้ปากอะ
เองนี่เอง โอเคเรียบร้อยถ่ายรูปแล้ว
เหรอ
<laughs>
ชาติดีนะ
เออชาติ เดี๋ยวคึกขึ้นมาปั้มพี่ปองจับพี่ปองถอดกางเกง
เออ
ฮะ up and down
หลาย หลายหลายหลายรู้สึกนานนะไม่ได้เจอ
นานมากเอาเดินเกียกเกียก
เออ
เมื่อกี้เขาไม่ยอมออกกำลังกายเขาไม่ยอมลุกมาพี่ปองบอกว่า
นี่
ต้องรอให้ฝนตกก่อนหรือเปล่า
นี่คนให้ฉันกิน
อืม
คนเราไม่รู้จัก เขาให้มา
อืม
เขาให้น้ำงามากิน
ให้
อืม
เห็นคนแก่เขามาให้
แต่ เขาก็อยาก ให้คนนะเนี่ย
อืม
มันต้องใช่หรือว่ามันต้อง
อ่ะ
เดินต่อ
ไม่มีอะไรให้นี่ใช้ให้นะ
เขามีแล้วเขาเคยได้แล้วมึงสร้อยเคยได้ยัง เฮ้ย
ไม่เคยหรอก ตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
สร้อยจากอินเดียนู่น
โอ้ยได้ขอบคุณมากเอาใส่ให้เลยใส่ได้เลยเหรอ
เอามาใส่ โอ้โชคดี
ไปชาติ
เดี๋ยวก่อน
ไปชาติไหน
เฮ้ยถ่ายรูปหน่อย
หาไปชาติไหนเอ้ยมาให้ฮะ
ไปอินเดีย ไปอินเดีย
ไปเมื่อไหร่วะ
นี่ ไอ้นี่ไป
เคยซื้อมาฝากแม่ตั้งนานแล้ว
ไม่ไม่ แต่ไอ อะไรวะ
ไอ้ใช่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 
ไปน่านอ่ะได้ไปไหม
เฮ้ยทางนั้นถ่ายเดียวเว้ย จะถ่ายตรงสร้อยให้ เย็นทับมาเนี่ย
นี่
โอเค
เคยไปน่านไหม
จะถ่ายสร้อยเองเนี่ย
เนี่ย
นั่นแหละ โอเค
นี่และสรุปได้ไปน่านไหม
เฮ้ยพูดมากๆ
ห้ามพูดมาก
อ๋อห้ามพูดมากให้พูดเบาๆ แล้วเป็นไงสบายรู้สึกดีไหม ลงสวนล้วนเดินอย่างนี้เลยไปตรงนั้นอะไรทั้งนั้น ดูน่ะมีผู้ชายคนหนึ่ง
นานๆเจอคุณศิริอร พอพบปะกันเลยมีเรื่องพูดคุยกันเยอะ
ไม่เจอเลยไง
บางทีเจอแล้วก็
อ๋อ
เส้นนี้ฉันก็ใช้นะ
เหรอได้บอก
ใส่
แล้ว
แต่ฉันก็มีของเยอะแยะของ ของชอบ
เออเออ
เป็นคนชอบซื้อ
เออ วันนี้ไม่มีอุปกรณ์อะไรมากมาย
พอมี
วิทยุอะไรก็ไม่แบก
พอมีเพื่อนคุยนะไม่นั่งละยาวละ พอไม่มีพูด พอมีเพื่อนคุยแล้วเดินนะเดินไกลแล้วเดินยาวแล้ว
ใช่ป่ะ
ใช่ เออเดินคุยไปใช่ไหมฟังเสียง เสียง
อ๋อสัมภาระเต็ม
ชาติ เออใช่ลุงลัง
ใช่
ใช่ไหม เออ เนี่ยเดินตัวชิวๆเนี่ยสบาย
ลืมตัว ลืมตัวเดินยะเดินยาว ลืมตัวแล้วเดิน
นี่ อ่อนฉันนั่งแล้ว
อ่ะ ก็นี่ไงอุตส่าห์โทรหาพี่ปองว่ามาสวนกันไหม
อ๋อเหรอ
เออ แล้วพี่ปอง
เลยวันนี้เจอเลย
ใช่
นี่รสชาตินมอ่ะ
อืมดีใช่
มันเป็นมะขามป้อม
อืม นี่จับตรงนี้สิหลังยังไม่ได้คล่อม
ไม่เอาไม่เป็นไร
ไม่สลับกันให้เขาสลับไป
เอาสลับกันใช่ไหม
พอเวลายืนตรงเขาจะเมื่อย
เปลี่ยนอริยบถ
เปลี่ยน
เปลี่ยน
รู้จักใช้คำพูดด้วยอิริยาบถ
อืม
<laughs> ไอ้นี่แก่ไม่ธรรมดาคนนี้
อืมใช่
รู้จักคำว่าอิริยาบถด้วย
เออ
<laughs>
อืม
หาน้อยนะคนแก่รู้จักคำว่าอิริยาบถเนี่ย
อืม อ๋อคนที่เคยค้าขายรองเท้าอยู่แถวสีย่าน
เอ้ยประตูน้ำขาย
ใช่ไหม ตั้งแต่แรกๆอยู่สีย่านนี่เออ
ไม่ใช่ประตูน้ำ
เออสีย่านไม่เคยอยู่
ไม่เคย
อืม นั่นแหละ
อยู่แต่สนามม้านางเลิ้งนุ่น
อ๋อเหรอ
อยู่ไอ้ตรงอะไรขายหนังที่ได้แฟนขายหนัง
อืม
แฟน
แม่ศรีสุขโดนศิริอรหลอกล่อให้เดินไม่รู้ตัว
แล้วคนอื่น อะไรมีแอร์คันอื่นก็
นี่ถ้าแบบ ให้เดินคนเดียว
เออสวัสดีค่ะ
อ้าวหวัดดีระยะนี้ไม่ได้เล่นห่วงเลยนะ
ครับไม่ก็ได้เล่นเลยครับ
ฮะ <laughs> โชคดีโชคดี
แอร์คันอื่นก็ยัง
ที่สั่งไว้มาได้อย่างพี่
โอ้ยังไม่ได้เอามาเลยขอโทษที
ถ้าได้ก็ติดมา
ไอ้นั่นลองยิงแล้วยิงไม่ออก
อ๋อไม่เป็นไรครับถ้าเฮียติดมาเมื่อไหร่ก็ถ้าเจอผมก็
ครับ ได้ครับได้ครับ
สามคันสี่คันทั้งหมด
ขอบคุณครับ
อ๋อเหรอ อืม มีเยอะแยะไปหมดนะ
ของอะไรเยอะแยะ ไอ้ปองเข้ามาบ้านแม่มีของกินเยอะ
อืม
ดูไอ้ศิริอรมันก็ช่วยเต็มที่นะเนี่ย ช่วยหลอกล่อแม่ศรีสุขอยู่ตอนนี้ ช่วยหลอกล่อให้เดินไปเรื่อยๆเพลินๆคุยไปเพลินเลย นี่เดินไกลนะเนี่ยวันนี้ไม่ไหวแล้ว <laughs> สุดท้ายแล้ว
เขาไม่มาเขาไม่ค่อยว่างอ่ะลูกสาว แต่เขามาแต่ไม่ได้มาที่นี่ลูกสาวมา วันพุธ วันอังคาร
ลูกสาวมาเอง
แล้วเขาก็ชวนไปใส่บาตรตรงแถวบ้านเราอะ
จบคลิปแล้วครับนั่งแล้วครับ